รัฐบาลกำลังจะเปลี่ยนที่ดินสปก.หรือที่ดินปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับมาเป็นโฉนดที่ดินนะครับ เขาทำกันแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วขณะนี้ประชาชนทั้งประเทศเข้าใจถูกต้องหรือไม่วันนี้ผมอาจารย์เกรียงไกรศรีฟ้าจากช่องคลินิกที่ดินมาเล่าให้ฟังครับคือได้ข่าวมาตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลแล้วล่ะว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะเอาที่ดินสปก.มาเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินนะครับในฐานะที่ผมเคยนั่งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้พิจารณาการออกโฉนดที่ดินนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่นะจะเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินนะครับก็จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเยอะมากเลยเนื่องจากที่ดินสปก.กับที่ดินโฉนดที่ดินปกติที่กรมที่ดินออกนะครับ มันอยู่คนละฝั่งคนละฟากกันนะครับเรียกว่าถ้าเป็นนักมวยก็อยู่ฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินนะครับคือที่ดินสปก.เนี่ยได้มาจากที่ดินที่รัฐเขาห่วงห้ามไว้ในสมัยก่อนนะครับต่อมามันก็เสื่อมโทรมแล้วประชาชนเลิกใช้ประโยชน์แล้ว เขาก็มาจัดให้กับพี่น้องประชาชนคนจนที่ไม่มีที่ดินทำกินครับหรือเป็นคนดั้งเดิมที่อยู่มาก่อนนั่นแหละครับจากคนที่อยู่โดยผิดกฎหมายนะครับก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นถูกกฎหมายซะโดยออกหนังสืออนุญาตให้เรียกว่าสปก.สี่จุดศูนย์หนึ่งครับ เรียกว่าเขาผ่อนปลนมาชั้นหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ที่ดินประเภทนี้เป็นที่ดินเขาห้ามออกโฉนดที่ดินนะครับซึ่งเรียกว่ากระบวนการพวกนี้มันเป็นกระบวนการบริหารจัดการที่ดินของรัฐคำว่าของรัฐคือที่ดินหลวงนะครับให้พี่น้องประชาชนคนจนได้มีสิทธิ์เข้าไปอยู่อาศัยทำหากินอย่างถูกต้องและได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนอยู่บ้างนะครับโดยที่ว่า รัฐก็ให้การช่วยเหลือทางด้านการพัฒนาอาชีพให้งบประมาณไปนะครับจัดทำโครงสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆให้มีความสอดคล้องและสนับสนุนด้านการเกษตรนะครับ ทีนี้ฝั่งของเอกชนคือโฉนดที่ดินนะครับ รัฐเข้าไปยุ่งไม่ได้นะครับมันเป็นที่ดินของเอกชนเลยเป็นเจ้าของเลยนะครับรัฐเข้าไปยุ่งยังต้องชดใช้ค่าเสียหาย รัฐเข้าไปยุ่งเข้าไปเวนคืนยังต้องจ่ายเงินค่าเวนคืนนะครับเรียกว่าภาคที่ดินเอกชนกับที่ดินของรัฐ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับแล้วใช้กฎหมายคนละแบบคนละอย่างทีนี้พอมีข่าวว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนที่ดินปฏิรูปให้เป็นโฉนดที่ดินเนี่ย อาจารย์ก็นั่งเฝ้าดูอยู่นะว่าเขาจะมีกระบวนการแก้ไขกฎหมายอะไรต่างๆปฏิรูประบบ กฎหมายเกี่ยวกับที่ดินใหม่ทั้งหมดหรือไม่นะครับอพอมีข่าวว่าเดือนมกราเนี่ยนะครับจะมีการคิกออฟ เอาที่ดินสปก.มาทำเป็นโฉนดแล้วก็แจกให้กับประชาชนเริ่มต้นแจกกันเดือนมกรานี้เลยนะครับอาจารย์ก็มองว่าเฮ้ย เขามีวิธียังไงวะ นะเพราะกฎหมายทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมยังไม่ได้แก้อะไรนะครับเพิ่งจะถึงบางอ้อเมื่อมีการประชุมคณะคปก.หรือเรียกว่าคณะกรรมการการปฏิรูปที่ดินนะครับเมื่อวันที่สิบสองตุลานี่เองนะครับคือปรากฏว่าเขาไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับกฎหมายโครงสร้างของที่ดินสปก.ก็ยังเหมือนเดิมจากการประชุมคณะกรรมการการปฏิรูปที่ดินที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าเขาก็ดำเนินการไปตามกฎหมายคือพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินปีสองพันห้าร้อยสิบแปดซึ่งมีอยู่แล้วใช้อยู่แล้วนั่นแหละครับไม่ได้แก้ไขกฎหมายอะไรเลยนะครับแต่เพียงแต่สปก.จะต้องมาปรับระเบียบภายในของเขาให้มีความสอดคล้องกับนโยบายในการที่จะเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินแต่โฉนดของสปก.นะครับมันจะโยกข้ามฝั่งมาไม่ได้ฮะ มันจะโยกมาเป็นโฉนดที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เหมือนกับที่กรมที่ดินดูแลเนี่ยมันไม่ได้ครับเพราะมันมีกฎหมายกำกับอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนที่ดินของรัฐมาเป็นที่ดินของเอกชนเนี่ย จะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติหรือออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเรียกว่าต้องแก้ไขโครงสร้างกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินทั้งหมดกันเลยนะครับซึ่งเขาไม่ได้ทำแบบนั้นปรากฏว่าเป็นแค่เพียง การเปลี่ยนชื่อเรียกฮะ จากสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฮะ มันก็ยังเป็นที่ดินของสปก.อยู่ครับแต่เขามีการปรับแก้ระเบียบกลไกต่างๆภายในเพื่อให้เกษตรกร ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้น การเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้ได้มากขึ้นก็คือปรับให้ที่ดินสปก.เนี่ยสามารถโอนซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนได้ครับ เมื่อมีการทำธุรกรรมต่างๆเหล่านี้ได้สถาบันการเงินทุกที่เขาก็รับจำนองได้ครับแต่การซื้อขายนะครับเขาก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นเกษตรกรผู้ที่มีคุณสมบัติด้วยกันเท่านั้น คำว่าผู้มีคุณสมบัติด้วยกันหมายความว่าเป็นบุคคลที่คณะกรรมการการปฏิรูปที่ดิน ได้ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับผ่านการคัดเลือก นะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตให้ครอบครองที่ดินสปก.มาก่อนแล้วนะครับเมื่อมีการโอนซื้อขายกันได้นะครับสถาบันการเงินทุกแห่งก็สามารถที่จะรับจำนองได้เพราะมันนำมาสู่การสามารถที่จะทำนิติกรรมต่างๆได้สามารถยึดทรัพย์บังคับคดีได้แต่การจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมหรือธุรกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับจะต้องไปทำที่สปก.ครับ ก็คือโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ย ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมที่ดินครับมันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเหมือนเดิมครับทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ของประเทศเข้าใจว่ายังไงรู้ไหมครับเข้าใจว่าเขาจะเปลี่ยนสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดที่ดินแบบหนังสือกรรมสิทธิ์แบบที่กรมที่ดินทำฮะ ถ้าเป็นโฉนดที่ดินเต็มรูปแบบนะครับมันต้องไปโอนกันที่กรมที่ดินครับ อันนี้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมไม่ใช่โฉนดที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เหมือนที่กรมที่ดินเขาไปโอนกันเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับเดี๋ยวงงนะครับมีเพื่อนอาจารย์บอกว่าอาจารย์ผมจะไปซื้อที่สปก.เก็งกำไรนะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเขามาออกโฉนดให้ก็จะขายได้กำไรด้วยสาเหตุดังกล่าวที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับถ้าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรนะครับมีทรัพย์สินไม่เกินสิบล้านบาทเขาจะพิจารณาให้นะครับเมื่อครอบครองที่ดินมาเกินห้าปีแล้ว และบุคคลภายนอกนายทุนที่ไปซื้อล่ะถ้ามีทรัพย์สินเกินสิบล้านบาทคุณก็เป็นคนที่ขาดคุณสมบัตินะ แล้วที่สำคัญนะอันเนี้ยปัญหากำลังจะมาถึงคนที่ไปซื้อที่ดินสปก.นะครับที่อาจารย์เคยพูดเสมอว่าซื้อที่ดินสปก.เนี่ยนึกว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรอยู่ได้มาจนถึงเห็นคนอื่นก็อยู่ได้แล้วก็อยู่ได้อาจารย์พูดเสมอว่าคุณกำลังอยู่เพื่อรอปัญหา วันใดวันหนึ่งปัญหาก็จะมาถึงแล้ววันนี้ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเพราะสปก.อนุมัติเงินยี่สิบสองล้านบาทให้ไปตามทายาทผู้ตาย มารับมรดกสิทธิ์ให้เรียบร้อย ถามว่าทายาทนะครับมีที่ดินอยู่มีทายาทคนไหนไม่อยากมารับมรดกไหมครับ แต่ในเขตที่ดินสปก.นะครับมีทายาทที่ไม่มารับมรดกนี่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นราย ถามว่าทำไมเขาไม่มารับครับ ในสังคมเนี่ยเขารู้กันทั่วไปครับว่าคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่คือขายไปแล้วฮะ และจากโครงการนี้เขาจะต้องมีการรีเช็คตรวจสอบสิทธิ์ในที่ดินของผู้ครอบครองทั้งหมดนะครับว่าใครถูกต้องใครไม่ถูกต้องอย่างไรเพราะดีใจด้วยนะครับกับคนที่มีสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง อยู่แล้วและปฏิบัติตัวถูกต้อง ปัจจุบันตัวเองก็ยังถือก็ยังครอบครองอยู่คนกลุ่มนี้ก็จะได้รับโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับก็จะทำให้ท่านมีสิทธิ์เข้าถึงแหล่งเงินทุนเข้าถึงสถาบันการเงินต่างๆได้ดียิ่งขึ้นมูลค่าที่ดินท่านก็เพิ่มขึ้นนะครับจะซื้อจะขายก็ได้ราคามากขึ้นกว่าเดิมแต่พี่น้องประชาชนที่ไม่มีสปก สี่ขีด ศูนย์หนึ่ง นะครับอยู่มาเกินห้าปีแล้วก็อาจจะได้รับการพิจารณาแต่ คุณจะต้องเป็นคนที่มีทรัพย์สินไม่เกินสิบล้านบาทหรือเป็นคนที่ว่าเรียกได้ว่าไม่ใช่นายทุน นะครับก็อาจจะได้รับการพิจารณาถ้าท่านทำกิจการเกี่ยวกับการเกษตรการลงทุนต่างๆที่สืบเนื่องหรือเชื่อมต่อกับการเกษตร และก็แน่นอนครับก็ต้องควบคุมจำนวนเนื้อที่ด้วยนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยจะต้องครอบครองที่ดินได้ไม่เกินห้าสิบไร่เพื่อไม่ให้มีใครในพื้นที่เนี่ยนะครับมีที่ดินมากเกินไปนะครับก็เรียกว่าเขาจำกัดแค่ห้าสิบไร่ วันนี้อาจารย์ก็เลยมาเฉลยให้ฟังว่าโฉนดที่ดินที่สปก.จะดำเนินการนั้นนะครับ มันไม่ใช่โฉนดที่ดินเหมือนของกรมที่ดินครับ ไม่ใช่หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์เหมือนที่ทุกท่านเข้าใจฮะ มันเป็นโฉนดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเป็นกฎหมายพิเศษต่างหากครับซึ่งอยู่ในอำนาจของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินนะครับจะโอนจะซื้อขายไปที่สปก.ครับไม่ได้มาที่กรมที่ดินครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรมที่ดินครับ